สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นเรซูเม่นะครับ ผมชื่อนายศุภกิจ สินมะเริงครับ ชื่อเล่นชื่อซัน เกิดวันที่ 10 กันยา พศ 2547 ครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ คณะการจัดการ สาขาการจัดการโลจิสติกส์ครับ มุมด้านล่างขวามือจะเป็นช่องทางการติดต่อส่วนตัวนะครับ สาขาการจัดการโลจิสติกส์ที่ผมศึกษาอยู่เป็นการขนส่งหรือว่าเคลื่อนย้ายสินค้าครับ หรือให้บริการทั้งภาคพื้นดินทางเรือและทางอากาศครับ ภาพด้านล่างจะเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับโลจิสติกส์ครับ ความเชี่ยวชาญนะครับ ผมสามารถทำ Excel ได้ครับ สามารถคำนวณ QM for Windows ได้ คำนวณสินค้าในคลังได้ครับ ความสามารถพิเศษนะครับ ผมเล่นฟุตบอลได้ครับ ตีปิงปองได้ครับ แล้วก็เล่นกีตาร์ได้ครับ ตำแหน่งงานที่สนใจนะครับ จะเป็นงานในคลังสินค้าครับ เพราะคิดว่าเป็นงานที่ส่วนตัวผมแล้วถนัดครับ แล้วก็ชอบครับ คิดว่าถ้าได้ทำงานนี้น่าจะทำออกมาได้ดีและเต็มที่ครับ แต่ไม่ว่าจะได้รับหน้าที่อะไร ผมก็จะทำให้เต็มที่อยู่แล้วครับ แรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จนะครับ จะเป็นด้านขวามือเลยครับ ผมชอบศึกษา CK ครับ เขาพูดให้คติดีมาก แล้วก็ให้แนวคิดดีมากเลยครับ ส่วนคติประจำใจนะครับ จงเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดครับ แล้วก็จงเป็นคนที่ล้มแล้วลุกตลอดครับ ขอบคุณครับ